สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันนะคะว่าในเรื่องของการสร้างรายได้ในยุคปัจจุบันนะคะ หลายคนนะคะชอบบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดี ขายอะไรไม่ได้เลยตลาดเงียบนะอ่าจริงๆแล้วนะโลกใบนี้ทุกคนจักรวาลเนี้ยโลกใบนี้โลกของเราเอาพูดเฉพาะโลกของเราก่อนเอ่อเงินทองไม่ได้หลุดออกจากโลกเราไปไหนนะคะ ยังวนเวียนอยู่ในนี้นะคะอ่าเพียงแต่เปลี่ยนจากมืออีกคนนึงไปอีกคนนึงเท่านั้นเองนะคะ จริงๆแล้วเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ ถามว่าในโลกออนไลน์เนี่ยไม่เงียบ เพียงแต่ว่ายุคสมัยตลาดเปลี่ยน คนจากที่เมื่อก่อนเคยไปตลาด ซื้อของช้อปปิ้งบนห้าง แต่นี้คนเปลี่ยนเขาไม่ไปช้อปปิ้งบนห้างแล้วเขาทำไงช้อปปิ้งผ่านโทรศัพท์มือถือนี่อ่ะโทรศัพท์มือถืออ่ะช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งคือตลาดมันเปลี่ยนถ้าเรายังทำตลาดแบบเดิมๆผลลัพธ์มันเปลี่ยนไปเพราะคนมันไม่มีแล้วยุคคนที่เดินตลาดเขาไม่เดินกันแล้วเขามาดูบนโซเชียลดูบนแพลตฟอร์มก่อนที่จะซื้ออะไรเขาหาข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือก่อนแล้วกดสั่งซื้อหรือตรงไปที่ร้านก็คือซื้อได้เลยไม่มีเป็น walk in แบบว่าคอยไม่มีแบบว่าเอ่อไปตามหาเหมือนสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการหาข้อมูลเลยไปเดินไล่ล่าตามตลาดเดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายยังไม่ปรับตัวมาอยู่บนโลกออนไลน์ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนขอให้อยู่สักแพลตฟอร์มหนึ่งเงินมันหาง่ายมากไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยคุณก็หารายได้ได้จริงๆทำง่ายๆเลยนะทำอย่างง่ายๆเลยค่ะทุกคนจะขายของอยู่บ้านบ้านฟ้าบ้านส้มนะคะบ้านดำได้หมดขายนี่หมายความว่าคุณอาจจะไม่มีสินค้าคุณแค่เป็นนายหน้าอ่าเอาลิงก์ไปแปะไว้อีกแพลตฟอร์มหนึ่งเช่นง่ายๆอย่างบ้านส้มเนาะเอาลิงก์จากบ้านส้มมาแปะในบ้านฟ้ามีคนกดสั่งซื้อที่บ้านฟ้าคอมมิชชั่นก็วิ่งไปที่บ้านส้มสมมติว่าคุณแปะลิงก์เอ่อยาสีฟันไว้ที่บ้านฟ้าเอาจากบ้านส้มมาบ้านฟ้านะแปะไว้แล้วเขาคลิกเข้าไปเขาไม่ซื้อยาสีฟันเขาไปซื้อเสื้อยืดคุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเห็นไหมยุคสมัยนี้เงินมันหาง่ายมากเลยค่ะขึ้นจากว่าคุณน่ะจะเลยเปิดโอกาสให้ตัวเองไหมว่าเงินมันหาง่ายเหมือนที่คุณเอ่อเข้าใจจริงๆหรือยังเชื่อแบบยุคเดิมๆว่ามันหายากมันเศรษฐกิจไม่ดีมันเอ่อไม่มีคนซื้ออะไรแบบนั้นถ้าคุณเชื่อว่ามันหายากแล้วคุณจะปิดกั้นคำว่าง่ายไปหมดมองเห็นแต่โอกาสที่มันยากๆถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่ามันหาง่ายมันเป็นไปได้เงินอยู่ในอากาศความคิดคุณจะเปลี่ยนความรู้สึกคุณจะเปลี่ยนเฮ้ยมันหาง่ายจริงๆเว้ยเงินลอยอยู่ในอากาศทั่วไปโดยที่คุณแทบไม่ต้องลงทุนคุณก็รวยได้เมื่อก่อนนี้การที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักตัวเนี่ยหนึ่งต้องมีทุนต้องมี connection ต้องรู้จักผู้ใหญ่ผู้โต ถึงจะทำธุรกิจได้ แต่ยุคนี้คุณมีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว คุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว ไปเปิดช่องบ้านแดงขึ้นมาช่องหนึ่ง คุณก็มีก็คือหนึ่งช่องที่คุณเปิด เท่ากับว่ามันคือหนึ่งธุรกิจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นยุคนี้เงินหาง่าย ขึ้นอยู่ว่าคุณจะมองหาโอกาส ไขว่คว้าโอกาสนั้นไหม และเอาตัวลงไปเรียนรู้ไหมนะ บางคนแค่คิดว่าอยากจะรวย อยากจะสร้างรายได้ แต่ไม่เคยคิดจะลงมือทำอะไรเลย แค่คิดไปเป็นวันๆวันๆคุณอยากหาเงินง่ายๆ คุณไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดซ้ำซ้อน ลงมือทำ ลงมือทำนะคะ ไม่เป็นไม่รู้ ไม่เป็นไร ตอนนี้ยุคสมัยการเรียนรู้มันง่ายมากเลยค่ะ เปิดโซเชียลขึ้นมา หาคลิปเรียนรู้เขาก็มีสอนหมด ทุกอย่างมีสอนฟรีบนโลกออนไลน์ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้และลงไปศึกษามันหรือเปล่านะคะ เงินหาง่าย ถ้าหากใครชื่นชอบสาระดีๆและเรื่องราวดีๆในการสร้างงานสร้างเงินนะคะ ดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่งคั่ง กดติดตามช่องปุ๊กไว้ ปุ๊กจะมาแบ่งปัน แชร์ทริค แชร์ไอเดีย แชร์วิสัยทัศน์ ให้ทุกคนได้เอาไปปรับใช้ในการสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ ดึงดูดความมั่งคั่งและความสุขเข้ามาในชีวิตค่ะ วันนี้ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อน กดติดตามไว้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ